มันก็เป็นปัญหา ปัญหามันเยอะมาก เราอยู่วงการบันเทิงมานานมาก วิธีจะทำให้ศิลปินดังนานอ่ะ มันมีวิธี แต่ถ้าเกิดคุณจะเอาแต่ใจอ่ะ มันไม่รอด เพราะผมคงทิ้งไม่ได้ แต่ว่าผมจะไม่เข้าไปลึก ผมจะไม่ลงไปแตะ ผมจะไม่ลงไปนั่น แล้วก็ผมก็คิดว่าผมจะสเต็ปตัวออกมา การถอยคือปลดปล่อย ผมก็ปล่อยรหัสที่ผมเคยล็อกไว้ก่อนนะฮะ ก็ตามสบาย ถ้าเขาทำในสิ่งที่ไม่ควร ก็คือนิสัยเขาไม่ดี ในความรู้สึกคุณ คุณก็ตีค่าไปเลย ใช่ไหมฮะ เพราะว่าจะดีหรือไม่ดีไม่ได้อยู่ที่ผม ด่าเราเป็นแหลกมาก คุณดูถูกบริษัทเกินไป บริษัทแย่แล้วใกล้จะเจ๊งนะฮะ ถึงขนาดต้องให้เอาศิลปินมายืนขายของ ในเวลาจัดงานปาร์ตี้ หัดรู้สึกตัวซะบ้าง CEO มันกลายเป็นเลอะเทอะสกปรก นะฮะ ด่าทอเลาะลานเหมือนผู้รู้พหูสูตร ดราม่าเป็นเรื่องปกติครับสำหรับแกรนฮะ <laughs> ก็ คือผมว่า สิ่งที่ดราม่ามันคงอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องโปรเจกต์หรอก มันเกี่ยวกับเรื่อง พูดตรงๆว่า แฟนนางงามบางกลุ่มน่ะเขาอาจจะแบบ หวงศิลปินอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยพาคิดไปเลยเถิดนะฮะก็ ผมก็เข้าใจได้ในส่วนหนึ่ง แต่สิ่งที่เข้าใจไม่ได้ก็คือว่า มันเป็นหน้าที่ของบริษัทนะฮะ การตลาด การประชาสัมพันธ์และการหารายได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้เข้าใจด้วยว่าเราทำงานนะฮะ เราไม่ได้มาเพื่อทำเรื่องอื่นครับ
จริงๆมัน
ออกกฎนี่เอาจริงๆนะครับพอมีปัญหามากๆแล้วเนี่ยกับกลุ่มแฟนนางงาม ผมอาจจะไม่ได้บอกว่าเป็นแฟนนางงามกลุ่มไหนคนไหน แต่ผมว่าทุกคนคงรู้ได้ว่าโฟกัสที่ใครผมไม่อยากพูดนะครับพอพูดไปอะไรปั๊บเนี่ยกระทบกระแทกกันเนี่ยก็กลายเป็นปัญหานะฮะวันที่โดนดราม่าหนักๆเนี่ย คือวันที่ไม่มีเหตุผลสำหรับแฟนคลับกลุ่มหนึ่งนะฮะไม่ได้บอกทั้งหมดนะฮะกลุ่มนี้ก็คือทั้งทวิตทั้งด่าทั้งว่าทุกโซเชียลในด้อม แม้กระทั่งด้อมของอิงฟ้าด้อมของผมเนี่ยโดนหนักมากนะฮะมันหนักจนเกินที่เราคิดว่าเอ๊ะ มันขึ้นหัวกันเกินไปนะฮะไม่ว่าเราอยู่ในตำแหน่ง CEO เราอยู่ในตำแหน่งผู้บริหารนะฮะสายงานนะครับที่ใหญ่ที่สุดนะฮะแต่ไม่ใช่สายงานระดับประธาน แต่ก็ไม่น่าจะด่าเราถึงขนาดนี้มันคงใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลเกินไป แล้วก็ ใช้ความไม่น่ารักเกินไปนะฮะก็เลยมีความรู้สึกว่ารำคาญ ต้องพูดตรงๆว่ารำคาญ พอรำคาญปั๊บเนี่ยผมก็เลยบอกว่าผมอยากจะสเต็ปตัวเองถอยออกมา ก็เลยมา คุยกันประชุมกันที่บริษัทระดับผู้บริหารและผู้ปฏิบัติการนะว่าปัญหาปัจจุบันมันคืออะไรกันบ้างนะฮะทำไมมันถึงกลับกลายมาเป็นแบบนี้ ซึ่งมันไม่มีเกิดขึ้นที่อื่นนะฮะเราลองคิดดูสิฮะว่าช่องวันเขามีไหมที่ไม่พอใจว่าพระเอกคนนี้กับนางเอกคนนี้ต้องเล่นด้วยกัน แล้วมันต้องไปด่าคุณบอยถกลเกียรติไหมหรือจะต้องไปด่าตระกูลมาลีนนท์ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีมันก็จะมีปัญหาแบบนี้ซึ่งปัญหาแบบนี้มันเป็นปัญหาที่แบบเกิดขึ้นมานับครั้งไม่ถ้วน แล้วก็ใช้ความอดทนค่อนข้างสูง นะครับ ทุกคนคงจำปัญหาได้ตั้งแต่ผมหาผู้เข้าประกวดเมื่อปีที่แล้วนะฮะในการขึ้นคอนเสิร์ตปีอุ้มอะฮะในการขึ้นคอนเสิร์ตชาลอตแล้ว มีอิงฟ้าด้วยจำได้ไหมฮะที่ผมหาแค่2คนว่าใครขายน้ำพริกภายใน 24 ชั่วโมงแล้วได้ขึ้น ก็เป็นปัญหาใหญ่มาก เพราะว่าเขาอะมีความรู้สึกเขาไม่อยากให้ขึ้น เขาอยากให้อยู่แค่นั้นเขาไม่อยากให้ใครมาแจม ผมรู้สึกได้ แต่ผมก็ต้องจัดการมันก็เป็นปัญหา ปัญหามันเยอะมากแม้กระทั่งว่าเรื่องของละครเหมือนกัน ผมพูดว่าไม่รับละครแล้ว โอ้โหแบบ ก็ไปด่าผมแบบโอ้โห พี่ฟ้ากำลังดังทำไมแบบขัดจังหวะนู่นนี่นั่น โอ้เละตุ้มเป๊ะไปหมด ผมก็ถูกด่าทุกครั้ง ผมก็บอกว่าเฮ้ยเราไม่ได้รับตอนนี้แต่เรารับตอนอื่น คุณไม่ฟังกันเลยเหรอคุณจะให้รับเดี๋ยวนี้เลยเหรอคุณก็รู้ว่ากลยุทธ์เนี่ยการที่อะไรมันมากเกินไปมันเฝือ เหมือนคนออกเพลงอ่ะเราก็ต้องนั่งอธิบายมันปวดหัวนะฮะเราก็เห็นชัดเจนถูกไหมล่ะว่าโอเคบางกอกคณิกา 4.2 แล้วเลิฟบูลลี่เท่าไหร่ 0.7 นะฮะเรตติ้ง แล้วถ้าละครอีกเรื่องหนึ่งล่ะที่แฟนคลับพยายามจะผลักดันว่าต้องรับแล้วต้องเล่นเดือนปีนี้แล้วถ้ามันออกมาคุณก็รู้ คุณต้องเชื่อเราเราอยู่วงการบันเทิงมานานมากวิธีจะทำให้ศิลปินดังนานน่ะมันมีวิธี แต่ถ้าเกิดคุณจะเอาแต่ใจอ่ะมันไม่รอดเพราะฉะนั้นผมทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมอยู่ใกล้ น้องอ่ะมักจะเป็นปัญหาเสมอผมก็เลยแบบบอกว่าผมจะ step ถอยหลังมาก็ให้ทาง บอร์ดแล้วก็ทางผู้ดูแลเขาเป็นคน พิจารณาถึงความเหมาะสมในอนาคตแต่ผมก็ยังดูแลให้นะครับ นะดูแลให้ในระดับหนึ่งเพราะผมคงทิ้งไม่ได้แต่ว่าผมจะไม่เข้าไปลึกผมจะไม่ลงไปแตะผมจะไม่ลงไปนั่นแล้วก็ผมก็คิดว่าผมจะ step ตัวออกมาแล้วก็มาช่วยโปรโมทเด็กใหม่ๆนะครับเพราะผมเป็น ผู้สร้างนะผมชอบสร้างนะครับตอนนี้ผมก็สร้างจนถึงฝั่งแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าคนอื่นก็รับไม้ต่อได้แล้วผมก็ดูภาพรวมให้ก็จะต้องไปนั่งตามหึงตามหวงกันตลอดเวลาเหรอตกลงว่าแฟนคลับคืออะไรแฟนคลับคือผู้สนับสนุนผลงานหรือเป็นเจ้าของศิลปิน โดยแท้หรือ คิดว่าศิลปินเป็นแฟนตัวเอง หรือเข้าข่ายแบบ มันเกินกว่าความรักอ่ะมันก็ไม่เหมาะนะฮะมันก็ไม่เหมาะมันก็กลายเป็นเรื่องที่แบบ ก้าวล่วงแล้วที่สำคัญที่สุดการที่เราจะรักศิลปินอ่ะ เราต้องให้เกียรติศิลปินว่าเขาต้องคิดเองได้ว่าควรหรือไม่ควรถ้าเขาทำในสิ่งที่ไม่ควรก็คือนิสัยเขาไม่ดีในความรู้สึกคุณคุณก็ตีค่าไปเลย ใช่ไหมฮะเพราะว่าจะดีหรือไม่ดีไม่ได้อยู่ที่ผม นะฮะเราถามนิดนึงว่าผมปกป้องแบบ ผมจะไม่เอาคนเข้ามาเกี่ยวข้องโดยเพราะเลือกเพศ เพศนี้ก็ไม่เอาเพศนั้นก็ไม่เอาผมถามว่าแล้วผมจะต้องปิดหูปิดตาเขาได้ตลอดเวลาไหมผมก็ไม่ได้ เดินไปกับเขาทุกเวลาแล้วคุณรู้เหรือว่าบางเวลาเขาไปไหน เพราะฉะนั้น อย่าอยู่ในโลกแห่งความ คิด ไปเองอ่ะผมว่าต้องให้เกียรติองค์กรโดยจะมาอ้างว่าเดี๋ยวจะไม่ปลอดภัยคือผมรู้จุดประสงค์คุณน่ะจริงๆคืออะไรคุณแมนพอที่จะพูดไหมล่ะว่าคุณกลัวอะไรคุณอย่ามาแอบอ้างว่าไม่ <coughs> ปลอดภัยพอแล้วคุณก็ต้องเข้าใจนะว่า MGI อ่ะ ไม่ใช่ร้านขายของริมถนน เรามีระเบียบเรามีวินัยเรามีวิธีเราทำทุกอย่างคือเอาเนี้ยมันเป็นข้ออ้างที่มาโจมตีผมผมก็เลยคิดว่ามันไปกันใหญ่ นะมันกลายเป็นว่าทำงานไม่เหนื่อย มันเหนื่อยเรื่องไร้สาระครับ
ถ้าถามตรงๆพี่ณวัฒน์เป็นคนออกกฎเบื่อไหมครับการออกกฎ
อ๋อผมไม่ได้ออกกฎครั้งนี้ผมสาบานได้เลยครับตามสบายฮะ
ไม่ถึงกับ พอเกิดการก็เราก็ต้องแบบนู่นห้ามนู่นห้ามนี่จนรู้สึกว่า
อ๋อไม่ผมไม่ห้ามผมอนุญาตผมได้อนุญาตว่ามีแฟนได้ เพราะว่าให้มันสบายอกสบายใจกันไปเลยเพราะว่าตลอดเวลาผมต้องนั่งตรึงกำลังการห้ามมีแฟน เราคุยกันเรื่องนี้บ่อยแล้วตลอดเวลาทุกคนบอกอ้าวทำไมอนุญาตมีแฟน อ้าว ก็ในเมื่ออยากจะปล่อยวางแล้วสิ่งที่เราตรึงกำลังไว้ให้ก็เพื่อแฟนคลับเมื่อแฟนคลับขี่อยู่บนหัวก็ไม่เป็นไรก็ตัวใครตัวมัน นะฮะก็ปล่อยศิลปินการปล่อยวางคือช่องทางที่ดีที่สุดแล้วเดี๋ยวสัมภาษณ์วันนี้นะอย่า มีดราม่าอีกนะผลเสียจะตกอยู่กับทุกอย่างผมบอกไว้ก่อน
ไม่งั้นถามพี่ณวัฒน์อะไรที่มันรู้สึกว่าเราอยากปล่อยแล้วว่าไม่ห้ามแล้วกฎนี้การมีแฟน
เอาไปเลยครับใครก็ได้คือถ้าเขาพอใจก็ปล่อยเขาถ้าศิลปินเขา happy ก็ต้องให้เขาธรรมดาผมไม่อยากให้มีแต่ถามว่า แล้วทุกวันนี้ผมต้องทำงานหนักเพื่อประคับประคองภาพในสิ่งที่คุณคาดหวัง และคุณไม่เคยที่จะพึงพอใจในการกระทำผมผมก็ต้องถอยตัวเองออกมาการถอยคือปลดปล่อยผมก็ปล่อยรหัสที่ผมเคยล็อกไว้ก่อน นะฮะก็ตามสบายผมไม่ได้หมายถึงอิงฟ้าคนเดียวผมหมายถึงศิลปินทุกคนมีแฟนได้ทุกคนเชิญตามสบายแต่ขออย่างเดียวอย่าทำให้งานต้องมีปัญหา ผมก็แล้วแต่ครับ ถ้า Lucky in Love แล้วเก็บให้ดีก็น่าจะ Lucky in Game ครับ
แต่ส่วนมากที่ผ่านมามันเก็บไม่อยู่หมดเลยนะ
เหรอ
ที่ผ่านมามันไม่อยู่นะ
เหรอ
เออ ไม่พี่ณวัฒน์จะพูดเหรอ
<coughs> ไม่เราพูดถึงคนทั่วไป มันก็มี lucky in love lucky in game ก็มีนะมันก็มีหลายคนก็มี แต่หมายความว่าสติต้องมี และอย่าเอาสิ่งอื่นมารุมเร้าจนเกิน นะฮะแล้วก็ต้องบอกด้วยว่าอย่างบางเคสอย่างเงี้ย การที่มีความ aggressive หรือก้าวร้าวเกินน่ะ ความก้าวร้าวหรือความรุนแรงไม่ว่าจะเป็นทางวาจา ทางการแชท หรือการทางใช้โซเชียล มันแรงวันนี้กับใครวันหน้ามันก็อาจจะแรงกับคนอื่นก็ได้ และที่สำคัญความแรงมันเป็นตัวที่ ทำลายล้างนะฮะอย่างน้อยๆก็ทำลายล้างความรู้สึกของผมไปละในส่วนหนึ่งนะครับผมก็ไม่อยากมาเจอแฟนคลับ นะฮะจริงๆผมพูดตรงๆเพราะผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้น่ารักอย่างที่เราคิดเราเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งเราสร้างสรรค์ตัวเองสร้างสรรค์ผลงานสร้างสรรค์ศิลปินแล้วเราก็เอ็นดูแฟนคลับอยู่ที่ไหนเราก็เฮฮาด้วย แต่สุดท้าย ด่าเราเป็นแหลกมากคุณดูถูกบริษัทเกินไปบริษัทแย่แล้วใกล้จะเจ๊งนะถึงขนาดต้องให้เอาศิลปินมายืนขายของในเวลาจัดงานปาร์ตี้ หัดรู้สึกตัวซะบ้าง CEO แบบด่าน่ากลัวมากแล้วไม่มีใครห้าม แล้วพอเวลามีปัญหาขึ้นมาเอาจริงเอาจังบอกว่าเป็นแอคปั่น ผมเห็นแอคปั่นอะใช่ไม่ใช่ผมไม่รู้แต่ที่รู้ๆพวกแกนี่แหละช่วยกันลุม เพราะเราก็เห็นรู้จักกันและที่สำคัญไม่มีคนห้ามมันก็เหมือนเป็นการสมรู้ร่วมคิด ตรงนี้เป็นนัยยะสำคัญที่ทำให้เราหมดความรู้สึก
จริงๆเหตุผลที่ณวัฒน์จะเลือกดำเนินการกฎหมายแต่ครั้งนี้เลือกถอยลงมา
บางอย่าง อ๋อไม่มันไม่ได้ผิดกฎหมายผมเคารพมันเป็นสิทธิที่เขาทำได้ ในเมื่อเขาทำได้ผมก็สิทธิของผมผมก็ save ตัวเองได้ผมก็เลือกที่จะถอยออกมานะฮะผมก็เลือกที่จะถอยผมพูดแต่ความจริง เขาอยากให้เล่นละครเรื่องที่3เร็วๆอยากเล่นหนังผีผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรกันนักกันหนาผมก็ถูกด่าถ้าเล่นมาคุณดูเรตติ้งดิ ผมบอกแล้วไงว่ารักษาแชมป์มันยากมาก อย่างนั้นอย่าทำลาย เรื่องแรกมันสูงเรื่องที่สองก็อย่างสภาพนั่นแหละ ถ้าเรื่องที่สามออกมาก็นั่นแหละ แล้วต่อไปเนี่ยเราก็จะไม่ได้งานชิ้นที่เราต้องการหรือดีที่สุด นะฮะคือประเภทปากเก่ง นะฮะกวน นะฮะแต่ไม่รู้จักรอบคอบบางทีผมก็อยู่กับคนแบบนี้ไม่ได้เหมือนกันนะฮะเพราะว่ามันไม่ใช่ นะฮะมันไม่ใช่สิ่งที่เหมาะสม
จะมีโอกาสให้ศิลปินของเราออกมาห้าม
บอกหลายครั้งแล้วอยู่ที่เขาจะห้ามหรือเปล่าถ้าเขาพูดคำเดียวก็น่าจะดี นะฮะเขาก็น่าจะพูด นะฮะเขาน่าจะพูดเลยทันทีอ้าวคนมาด่าแม่หน้าบ้านลูกสาวไม่บอกให้หยุดเลยเหรอ ด่าพ่อหน้าบ้านเนี้ย อ๋อผมไม่ให้ใครมานั่งด่าองค์กรอยู่แล้วคือด่าผมนี่ก็หนักแล้วนะ มาพูดว่าบริษัทกำลังจะเจ๊ง คุณเอาอะไรมาคิดอ่ะ มันแรงไปป่ะ แล้วด่าผมอ่ะ ด่าหยาบมากไม่ขออนุญาตพูดผมก็แคปไว้หมดแล้วแต่ผมก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกนะเพราะว่าคนพวกนี้ก็ไม่อะไรมากมายหรอกก็แค่อารมณ์พาไป นะฮะด่าผมนี่ก็อึดแล้วนะ โอ้โหอึดมาก ด่าจนแอดมินผมอะ ทั้ง3ด้อมของผมมาต้องเข้าประจำการตั้งแต่ 4-5 ทุ่มตี 3ยังไม่เลิกเลย ที่จะต้องนั่งลบ นั่งบล็อก ไม่มีแนวอื่นเลยมีแต่แนวด่า นี่มันด้อมชื่นชมผมไม่ใช่เหรอ ในด้อมคือคนที่เป็นแฟนคลับผมไม่ใช่เหรอ มันไม่ใช่เลยมันกลายเป็นเลอะเทอะสกปรก นะด่าทอเลาะลานเหมือนผู้รู้พหูสูตรคนรวยคนปั้นศิลปินคนดีคนเด่นนะฮะศิลปินอยู่ได้เพราะพวกเขาขู่อีกนะ คอยดูจัดงานครั้งต่อไปจะไม่มาถ้าเกิดยังทำแบบนี้อ้าวแน่เก่ง
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ